สวัสดีเช้านี้ที่สุราษฎร์จ้า แต่ก็ไม่น่าจะเช้าแล้วนะประมาณ 7-8 โมงแล้ว เราก็ทำการแสดงเลยหุงข้าวกันเลยจ้า โอ้โหกลิ่นข้าวนี่คือหอมมาก ท้องร้องเลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะผัดกะเพราเฮ้ยทำเองอร่อยเองนะคะ แล้วก็จะมีทอดน่องไก่จ้า เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทอดกันเลยนะจ๊ะ ของที่เตรียมมาก็ไม่มีอะไรมากมายเลยจ้าก็มาหาซื้อกันที่นี่กันเลย โอ้โหกลิ่นทอดไก่นี่คือหอมมากหอมเฉยๆนะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะกินผัดกะเพรานี่ขโมงโชงเฉงไปทั่วลงเลย ทั้งจามกันเลยทีเดียว เราก็ใส่ใบกะเพราให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะพร้อมกินกันแล้วจ้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ